โอ้ครีมาสวยงามครับ ดูกาแฟกันเลยครับ กาแฟเคนยา โอ้ครีมาสวยงามนะครับ โอ้ครีมา แปลกดีสวยงาม สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ครับวันนี้มีแดดลำไรลำไรมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะฝนชุ่มฉ่ำอีกหรือเปล่าโอเคเช้านี้เรามาดริปกาแฟกันด้วยดริปPATAGONIA ครับผม ต้มน้ำร้อนแล้วแล้วก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับไปเดินงาน วาย ดับเบิลยู ซี เอ ของสถานทูตนะครับเราก็ได้กาแฟมาครับเป็นกาแฟของ เคนยา นะครับโอเคเรามาลองดูกันว่ารสชาติของกาแฟ จากเคนยาจะเป็นยังไงนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยเนื่องจากว่าเขา เราไปวันสุดท้ายนะครับก็คือ ก็เลยไม่ได้แบบที่เป็นยังไม่ได้บด แต่เป็นบดบดมาแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร ก็หนึ่งช้อนครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วเรามาดริปกาแฟกันสักครู่ เราได้น้ำร้อนมาแล้วนะครับก็ บรูมกาแฟกันเลยครับ กาแฟเคนยาครับเช้านี้ ยี่ห้อชิง โอเคครับ ผ่านไปสามสิบวินะครับก็น้ำหนึ่งกันได้เลย โอ้ ดีมากสวยงามนะครับ โอเค ทิ้งไว้อีกสามสิบวิครับ โอเคน้ำสองนะครับ โอ้ครีมา แปลกดี สวยงาม โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันโอเค กำลังดริปเลยนะครับกาแฟกำลังลง ผมน่าจะอ่านอ่านผิดมันน่าจะอ่านกาแฟชิลิกินะครับกราวเบรนของ เคนยา มุมกาแฟของเราครับ สักครู่เอ ที่สุดท้ายนะครับ โอ้ครีมาสวยงามครับ แปลกดีกลิ่นหอมมาก โอเค เดี๋ยวเรามารอสักครู่ครับ เดี๋ยวเรามารอกาแฟลงหมดแล้วเราลองมาชิมกาแฟกันว่ากาแฟของเคนยาเป็นยังไง หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ เรามาชิมกันหน่อย กลิ่น หอมอ่อนๆ เนื่องจากมันเป็นอาราบิก้านะครับ อืม รสชาติดี มีเปรี้ยวปลายๆ แต่กลมกล่อมมาก โอ้ ผมถือว่าเด็ด มีกลิ่นผลไม้ มาด้วยนะครับ กลิ่น กลิ่นเป็นเหมือนผลไม้ แล้วก็มีเปรี้ยวปลายๆ ถือว่าถูกใจครับ ถูกใจมากเลย กาแฟเคนยา โอเคครับ โอ้ ชื่นใจยามเช้า พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ หัวกลมชงกาแฟ กาแฟเคนยาครับ เก๊กนะครับ